ก็เหมือนกับการที่เรามีปากแล้วก็ต้องมีน้ำลายนั่นแหละค่ะกลิ่นของตกขาวมันเกิดเนื่องมาจากช่องคลอดของเราเนี่ยมันมีกลิ่นนะคะไม่มีช่องคลอดของใครที่ไม่มีกลิ่นนะคะช่องคลอดของเราเนี่ยมันจะมีกลิ่นคล้ายๆกลิ่นอาหารทะเล แต่จะเป็นกลิ่นที่ออกเค็มๆนิดหน่อยมีตกขาวทุกวันผิดปกติไหม สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ ตกขาวกับผู้หญิงเนี่ยมันเป็นของคู่กันเลยนะคะและผู้หญิงหลายๆคนนะคะก็ต้องมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับการมีตกขาวและคำถามยอดฮิตคำถามหนึ่งเลยนะคะที่แม่จ๋าได้รับนะคะนั่นก็คือหนูมีตกขาวทุกวันเลยค่ะหนูผิดปกติหรือเปล่าคะ ในคลิปนี้เรามาหาคำตอบให้กับคำถามนี้กันค่ะมีตกขาวทุกวันผิดปกติไหม คำตอบก็คือตราบใดที่คุณเป็นผู้หญิงและยังมีช่องคลอดคุณก็จะยังมีตกขาวค่ะถึงแม้ว่าคุณนะคะจะตัดมดลูกไปแล้วแต่ถ้ายังเหลือช่องคลอดยังไงคุณก็ยังมีตกขาวค่ะถึงแม้ว่าคุณจะเป็นสาวโสดสาวซิง สาววัยทองที่หมดประจำเดือนไปแล้วหรือเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์ก็สามารถมีตกขาวได้ตลอดค่ะก็เหมือนกับการที่เรามีปากแล้วก็ต้องมีน้ำลายนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นการมีตกขาวทุกวันเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงค่ะ และตกขาวนะคะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเช่นมามากบ้างน้อยลงบ้างนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าใกล้ช่วงเวลาไข่ตกมากแค่ไหนใกล้วันมีประจำเดือนหรือเปล่าเพราะถ้าเป็นช่วงไข่ตกหรือเป็นช่วงใกล้ที่จะมีประจำเดือนตกขาวมันก็จะมามากกว่าปกติช่วงตอนไข่ตกหรือว่าช่วงกลางรอบเดือนนะคะลักษณะของตกขาวเนี่ยจะเป็น มูกๆยืดๆใสๆที่เหมือนกับไข่ขาวค่ะเขาเรียกว่ามูกวันไข่ตกเป็นสัญญาณว่าช่วงนั้นเนี่ยคุณผู้หญิงมีการไข่ตกเกิดขึ้นร่างกายผลิตฮอร์โมนเพศมากขึ้นจึงทำให้มีตกขาวออกมามากขึ้นหรือในช่วงก่อนมีประจำเดือนหรือหลังมีประจำเดือนเนี่ยตกขาวมันก็จะมีลักษณะขุ่นมากกว่าตอนช่วงไข่ตกหรือตกขาวมันอาจจะมีลักษณะเปลี่ยนแปลงไปได้จากยาที่เรากินจากอาหารที่เรากินหรือจากการมีเพศสัมพันธ์ก็ทำให้ตกขาวมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือถ้าหากว่าตกขาวของเรานะคะมันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่เราเคยเป็นจากตกขาวที่ปกติของเรากลายเป็นตกขาวที่มีการติดเชื้ออันนี้แหละค่ะที่ต้องระวังแล้วก็ต้องรักษาแล้วตกขาวแบบไหนที่เรียกว่าปกติและตกขาวแบบไหนที่มีการติดเชื้อและต้องรักษาง่ายๆเลยนะคะนั่นก็คือให้คุณผู้หญิงทุกคนนะคะสังเกตตกขาวของตัวเองถึงแม้ว่าเราจะมีตกขาวทุกวันก็เถอะให้สังเกตตัวเองนะคะว่าโดยปกติแล้วตกขาวที่เรามี ในทุกๆวันเนี่ยลักษณะมันเป็นยังไงทั้งสีกลิ่นแล้วก็ปริมาณโดยตกขาวโดยทั่วไปสีมันจะไม่ขาวทีเดียวค่ะมันจะอาจจะเป็นเมือกสีขาวๆขุ่นๆคล้ายๆแป้งเปียกแล้วก็มีกลิ่นเฉพาะตัวของแต่ละคนกลิ่นอันนี้นะคะไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะมันเป็นกลิ่นจากฮอร์โมนในร่างกายของเราซึ่งเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของแต่ละคนก็เหมือนกับกลิ่นตัวของเราเนี่ยแหละค่ะแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันกลิ่นของตกขาวมันเกิดเนื่องมาจากช่องคลอดของเราเนี่ยมันมีกลิ่นนะคะไม่มีช่องคลอดของใครที่ไม่มีกลิ่นนะคะช่องคลอดของเราเนี่ยมันจะมีกลิ่นคล้ายๆกลิ่นอาหารทะเล แต่จะเป็นกลิ่นที่ออกเค็มๆนิดหน่อย ไม่ใช่กลิ่นเหม็นเน่ากลิ่นเหม็นบูดนะคะ เพราะฉะนั้นตกขาวของเรามันผ่านช่องคลอดออกมา มันก็จะมีกลิ่นติดออกมาด้วย ถ้าหากสังเกตพบว่าปริมาณสีและกลิ่นของตกขาวของเราผิดปกติไปจากเดิมที่เราเคยเป็น อันนี้ละค่ะจะต้องระวังแล้วก็อาจจะต้องทำการรักษา ตกขาวแบบไหนที่ต้องไปหาหมอ อันนี้นะคะคือจุดสังเกตนะคะว่าตกขาวแบบไหนที่ผิดปกติแล้วนะคะ 1นะคะ สังเกตจากปริมาณค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าตกขาวของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปเป็นตกขาวประจำตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้นให้เปรียบเทียบกับตัวเองนะคะว่าในวันแต่ละวันช่วงแต่ละช่วงเนี่ยตกขาวของเรามันเป็นยังไงให้มันสังเกต เช่น ช่วงกลางรอบเดือนคือช่วงไข่ตกเนี่ยตกขาวมันอาจจะมามากกว่าปกติของวันอื่นๆได้ เพราะว่าเป็นช่วงที่มีฮอร์โมนสูง ตกขาวในช่วงนี้ก็จะใสๆยืดๆเหมือนไข่ขาวอย่างที่บอก หรือช่วงก่อนที่ประจำเดือนจะมา หรือหลังจากประจำเดือนหมดใหม่ๆ เราก็จะมีตกขาวมากกว่าปกติได้ ช่วงหลังประจำเดือนหมดเนี่ยอาจจะพบว่ามีตกขาวปนเลือดเก่าๆได้ด้วย อันนี้ก็ถือว่าปกติ แต่ถ้าหากว่าปริมาณมันมากขึ้น มากกว่าเดิม วันอื่นๆเนี่ยอาจจะมาบ้างนิดหน่อย เลอะกางเกงในพอเปียกๆนิดนึง ช่วงไข่ตกก็เป็นอีกประมาณนี้ ช่วงก่อนและหลังมีประจำเดือนก็ประมาณนี้ แต่อยู่ดีๆมันผิดปกติไปจากเดิมแล้วก็สังเกตได้ อันนี้ละค่ะ จะต้องไปตรวจหาสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร 2นะคะ สังเกตจากลักษณะที่เปลี่ยนไป ปกติแล้วตกขาวเนี่ย ลักษณะมันก็จะคล้ายๆแป้งเปียก เป็นน้ำขุ่นๆ ไม่ขาวซะทีเดียว แล้วก็ไม่ใสปิ้งเหมือนน้ำซะทีเดียวนะคะ แต่ถ้าหากสังเกตว่าตกขาวเนี่ยมันเปลี่ยนไป เช่นตกขาวมีลักษณะขุ่นมากขึ้น จนบางครั้งนะคะข้นเลยนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยเปลี่ยนจากสีใสๆหรือสีแป้งเปียกกลายเป็นสีขาว เหมือนโยเกิร์ต เหมือนนมบูด รวมตัวกันตกขาวเป็นก้อนแป้งนะคะ อันนี้อาจบ่งบอกว่ามีการติดเชื้อราเกิดขึ้น และสิ่งที่3ก็คือสีของตกขาว ก็ให้สังเกตนะคะ ว่าโดยปกติของเราแล้วเนี่ยสีตกขาวของเราเป็นอย่างไร ซึ่งโดยปกติแล้วสีของตกขาวมันก็จะออก ขาวขุ่นๆนิดนึง หรือเหลืองนวลๆนิดนึง แต่ถ้าหากว่าตกขาวนะคะ เปลี่ยนเป็นสีเหลือง อันนี้อาจเป็นสัญญาณว่ามีการติดเชื้อพยาธิในช่องคลอด มักจะเป็นสีเหลืองค่ะ แต่ว่าไม่ข้นมากนะคะ บางครั้งก็อาจจะมีฟอง มีอาการคัน มีกลิ่นเหม็นเปรี้ยว ส่วนใหญ่เกิดจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ หรืออาจจะเกิดจากมีสิ่งแปลกปลอมในช่องคลอด เช่น ลืมผ้าอนามัยแบบสอดไว้ในช่องคลอด 2นะคะ ตกขาวเป็นสีเหลืองอ่อนๆ หรือว่าเป็นสีขาวขุ่นเหมือนแป้งเหมือนนมเหมือนโยเกิร์ต อันนี้นะคะบ่งบอกว่าอาจจะมีการติดเชื้อราในช่องคลอด ลักษณะเด่นของเชื้อราช่องคลอดก็คือตกขาวจะเป็นสีขาวเหมือนนมบูดเหมือนโยเกิร์ตเด่นชัดก็คือมีอาการคันอย่างมากค่ะแต่ตกขาวจากเชื้อราจะไม่มีกลิ่นนะคะแต่จะมีอาการคันเด่นชัดเลยค่ะแล้วก็ตกขาวรวมตัวกันเป็นก้อนปริมาณมากซึ่งการติดเชื้อราในช่องคลอดสำหรับผู้หญิงเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดได้ง่ายเกิดได้บ่อยค่ะเพราะว่าจุดซ่อนเร้นของเรามันอยู่ในจุดอับซึ่งเชื้อรามันชอบโดยเฉพาะถ้าหากว่าใครมีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานหรือคุณแม่ขณะตั้งครรภ์นะคะโอกาสในการติดเชื้อราช่องคลอดจะสูงขึ้นแล้วก็เป็นบ่อยมากขึ้น ตกขาวสีเขียวอันนี้เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียค่ะมักจะเกิดจากการที่มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในช่องคลอดหรืออาจจะเกิดจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โดยเฉพาะโรคหนองในจะทำให้ตกขาวมีสีเขียวสีเหลืองมีกลิ่นเหม็นเหมือนคาวปลาบางคนอาจจะมีอาการคันมีอาการปวดแสบร้อนในขณะปัสสาวะร่วมด้วย และ 4 สิ่งที่ให้สังเกตนั่นก็คือเรื่องกลิ่นของตกขาวอย่างที่บอกนะคะว่าผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยก็มีกลิ่นเฉพาะตัวของตกขาวของตัวเองแต่ถ้าหากสังเกตว่ากลิ่นมันเปลี่ยนไปกลิ่นมันผิดปกติไปโดยเฉพาะถ้าหากสังเกตว่าในขณะที่มีเพศสัมพันธ์หรือหลังจากมีเพศสัมพันธ์เสร็จใหม่ๆแล้วตกขาวมีกลิ่นผิดปกติอาจจะเกิดจากการติดเชื้อพยาธิในช่องคลอดหรืออาจจะเกิดจากการทำปฏิกิริยานะคะระหว่างน้ำอสุจิ กับบริเวณช่องคลอดของผู้หญิงเพราะน้ำอสุจิของคุณผู้ชายเนี่ยจะมีฤทธิ์เป็นด่างแต่สภาวะในช่องคลอดของเราจะมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆบางทีกรดกับด่างมาเจอกันมันเลยทำให้เกิดปฏิกิริยานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีกลิ่นในขณะมีเพศสัมพันธ์หรือหลังมีเพศสัมพันธ์ใหม่ๆแล้วคู่นอนเนี่ยไม่ได้สวมถุงยางอนามัยนะคะสิ่งที่ต้องทำเลยนะคะถ้าหากว่าเกิดจากการทำปฏิกิริยาของกรดด่างนะคะ ให้รีบทำความสะอาดช่องคลอดนะคะทุกครั้งหลังมีเพศสัมพันธ์ค่ะ และนี่นะคะก็คือจุดสังเกตนะคะว่าตกขาวแบบไหนปกติตกขาวแบบไหนที่ผิดปกตินะคะแต่อยากจะบอกสาวๆทุกคนนะคะว่าการมีตกขาวสำหรับผู้หญิงเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติผู้หญิงทุกคนสามารถมีตกขาวได้แต่ถ้าหากสังเกตว่าตกขาวของเรามันผิดปกติไปจากเดิมมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายนะคะแนะนำว่าทุกคนเนี่ยควรจะไปพบแพทย์แล้วก็ตรวจหาสาเหตุจะได้ทำการรักษาได้อย่างถูกต้องไม่ต้องเก็บงำเอาไว้นะคะและหลายๆคนนะคะอาจพบว่าสาเหตุที่ทำให้ตกขาวผิดปกติเกิดจากการดูแลจุดซ่อนเร้นที่ไม่ถูกต้องค่ะ บางคนนะคะอาจคิดว่ายิ่งล้างยิ่งล้วงยิ่งแหย่เข้าไปข้างในจะช่วยให้ช่องคลอดสะอาดปราศจากกลิ่นปราศจากตกขาวนะคะอย่างที่บอกว่าการมีตกขาวเนี่ยเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงนะคะการล้างทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นที่ถูกวิธีนะคะล้างแค่ภายนอกใช้แค่น้ำเปล่าก็เพียงพอค่ะแต่ถ้าหากว่าใครรู้สึกว่าไม่มั่นใจรู้สึกมันยังไม่สะอาดพอจะใช้สบู่ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นก็สามารถใช้ได้แต่เลือกให้มี pH นะคะหรือว่าความเป็นกรดด่างที่เหมาะสมกับช่องคลอดของเรานะคะจะช่วยให้น้องสาวของเราสุขภาพแข็งแรงเพราะช่องคลอดของเราเนี่ยเขามี ค่า pH อยู่ที่ 3.8 ถึง 4.5 เป็นกรดอ่อนๆ เป็นสภาวะที่เหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ เชื้อประจำถิ่นที่คอยดูแลสุขภาพน้องสาวให้เรานะคะ ไม่ต้องเอาน้ำยา เอาสบู่อะไรไปสวนล้างในช่องคลอด และช่วงที่เป็นประจำเดือนก็ควรจะเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆ เปลี่ยนทุก 3-4 ชั่วโมง และแผ่นรองอนามัยนะคะ สาวๆ หลายๆ คนเนี่ยไม่มั่นใจเวลาเป็นตกขาวรู้สึกแบบกลัวมันจะมีกลิ่น กลัวกางเกงในเปียก ใส่แผ่นรองอนามัยตลอดเวลา อันนี้ไม่ควรทำนะคะ แผ่นรองอนามัยเนี่ยจะยิ่งทำให้น้องสาวของเราเกิดการอับชื้น ระบายอากาศได้ไม่ดี ก็จะยิ่งเสี่ยงติดเชื้อมากขึ้น โดยเฉพาะเชื้อรา และอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือเรื่องการดูแลทำความสะอาดชุดชั้นในนะคะ ที่มันจะต้องอยู่ใกล้ชิดกับน้องสาวของเรา ซักให้สะอาดและเน้นว่าควรจะตากแดดเพื่อป้องกันการเกิดเชื้อราที่ชุดชั้นในค่ะ สรุปก็คือถ้าหากว่าคุณยังมีช่องคลอด การมีตกขาวทุกวันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง น้องสาวแข็งแรง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ